ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนครับนะครับทางช่องนะครับของเซียนนาดีนะครับพี่น้อง FC ครับผลงานเมื่อคืนนะครับพี่น้อง FC ลาวพัฒนานะครับของปู่578นะครับ โอ้ยพี่น้อง FC เต็มๆเลยนะครับเด้อครับของปู่นะครับผลงานของปู่เมื่อคืนนะครับพี่น้อง FC ครับเซียนนาดีก็ไปตามถึงทีนะครับ แต่รอบนี้บ่ได้ไปตามนะครับเพราะอยู่ไกลนะครับ เดินทางไปมือก่อนเนาะครับเนาะ ครับไปตามให้พี่ให้น้องเฮานะครับ ของปู่ก็เข้า22นะครับ ครับเข้า22เต็มๆนะครับพี่น้อง FC เข้าบนนะครับพี่น้อง FC ครับเลขล่างออก99นะครับดีแล้วบ่มาเบิ่นอีก88นะครับ ครับปู่ให้เลขวิ่งก็บ่เข้านะครับแต่ว่าชุดจับคู่นะครับก็มี6465นะครับ7475แล้วก็เลขเบิ้ลนะครับมี2288แล้วก็44ครับพี่น้อง FC ครับรอบนี้นะครับปู่ก็ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เราเด้อพี่น้อง FC ครับ เอาไปลุ้นไปเสี่ยงกันอีกคือเก่านะครับผู้ใดโชคผู้ใดมันนะครับก็ ดีใจนำนะครับพี่น้อง FC ครับทางช่องก็เต็มใจนำเสนอให้พี่ให้น้องเฮาตามให้พี่ให้น้องเฮาคือเก่านะครับ ครับบ่ว่าสิ ไกลไกลส่ำใดก็ตามมาให้พี่ให้น้องเฮาจนได้นะครับตัวเลขแนวทางนะครับ ครับเซียนนาดีก็ขออนุญาตเขียนสะก่อนนะครับเด้อเพราะมันล่มแห้งนะครับ เขียนแล้วก็จังค่อยสิ โชว์ให้พี่ให้น้องเฮานะครับ ลาวพัฒนาปู่578ครับมาแล้วนะครับ ครับรอบนี้ก็มีเลขเบิ้ลคือเก่าเนอะพี่น้อง FC ครับเลขเบิ้ลก็มาคือเก่านะครับปู่จะกัน เลขเบิ้ลให้ทุกรอบนะครับ ครับลาวพัฒนาปู่578นะครับ งวดประจำวันที่นะครับ22 ธันวาคม 2566ครับขออนุญาตเขียนก่อนนะครับพี่น้อง FC จงขจิโชว์ให้พี่น้องเฮา ลาวพัฒนา ปู่578นะครับพี่น้อง FC เอาเลขวิ่งเลขรูดนะครับไม่ควรพลาดครับพี่น้อง FC มาแล้วนะครับ วิ่งรูดที่6กับ5ครับพี่น้อง FC ครับวิ่งรูด6กับ5นะครับ เอาเบิ้งเลขวิ่งเลขรูดก่อนพี่น้อง FC ครับเซียนนาดีก็เบิ่งข้อมูลก่อนนะครับ ปู่ส่งมาให้เนาะครับเนาะเบิ่งเลขชุดจับคู่ของปู่ก่อนนะครับ เห็นแล้วนะครับเลขวิ่ง6กับ5จับคู่นะครับมี64นะครับ64 65นะครับ แล้วก็54นะครับพี่น้อง FC 64 65แล้วก็54นะครับ ครับอย่าเพิ่งแคปหน้าจอเด้อยังพันแล้วนะครับพี่น้อง FC 52นะครับ62 52 62เบิ้ล มีเลขเบิ้ลพร้อมครับพี่น้อง FC ถ้ามา <coughs> เบิ้ลนะครับพี่น้อง FC ก็จะมา66นะครับ มี66แล้วก็55นะครับ แล้วก็00ครับพี่น้อง FC ปู่เด่นให้สองหางนะครับ <coughs> ปู่เด่นให้สองหาง5262ครับ เลขติดเลขวิ่นนะครับเลข วิ่งของปู่นะครับ5262ครับถามมาเบิ้ลเด้อพี่น้อง FC 66กับ55 00นะครับแต่ว่าปู่เด่นให้ ถามมาเบิ้ลก็มีโอกาสหลายนะครับก็คือ66นะครับกับ55นะครับพี่น้อง FC เอาบัดที่นี่แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง FC เฮานะครับ ครับลาววันศุกร์ที่ 22 ธันวาคม 2566 ลาวพัฒนาปู่ 578 นะครับ วิ่งลูดที่ 6 กับ 5 นะครับ จับคู่นะครับมี 6 4 6 5 5 4 นะครับ 5 2 6 2 นะครับ เด่นสุดนะครับ5 2 6 2 นะครับพี่น้องที่ เบิ้ลนะครับ 6 6 5 5 0 0 นะครับ ขีดเส้นใต้สีแดงไว้นะครับมีโอกาสมาหลายก็คือ 6 6 กับ 5 5 นะครับพี่น้อง FC เอาก็ขอให้แตก อีกเนาะพี่น้อง FC เนาะขอให้พี่น้องเฮานะครับ ได้เงินไปเที่ยวใส่ปีใหม่พี่น้อง FC ใกล้แล้วใกล้ จ่อเข้ามาแล้วปีใหม่นะครับ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณปู่578นะครับเด้อ ปู่578นะครับถ้ามีโอกาสขึ้นไปหาปู่อีก ครับผู้ใดโชคผู้ใดหมันนะครับก็ อยากไป ทำบุญนำปู่นะครับก็ติดต่อมาทางเซียนนาดีได้นะครับแล้วก็เซียนนาดีก็จังว่าสิขึ้นเดินทางไปหาปู่นะครับ เอาพี่น้อง FC เฮาแคปหน้าจอครับ แคปหน้าจออีกรอบนะครับ ครับทางช่องก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้อง FC ครับ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดนะครับ เอาพี่น้องเฮานะครับเพื่อพี่น้อง FC ที่เขามายังพันเห็นนะครับ เอาให้แขนๆแล้วปูเอาให้แขนๆแล้วพี่น้อง FC 5262นะครับตัวเน้นของปู อย่าลืมติดเบิ่นเด้อพี่น้อง FC ครับท้ายคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็ขออวยพรให้พี่ให้น้องเฮานะครับ ใกล้ ถึงวันปีใหม่แล้วนะครับพี่น้อง FC ก็ขออวยพรให้พี่ให้น้องเฮาสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยกันสู่ผู้สู่คน ครับพี่น้อง FC จากกรุงเทพนะครับเดินทางขึ้นมาบ้านก็ ให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ขึ้นมา <coughs> บ้านเนาะครับเนาะ ขึ้นมาบ้านมา เป็นบ้านครอบครัวอีกนะครับปีใหม่ไทยนะครับ ครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮา สู้ขู่สู้คนนะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยครับพี่น้อง FC ทางกรุงเทพนะครับ ที่เดินทางขึ้นมาบ้านนะครับ พี่น้อง FC ทางเมืองนอกนะครับก็ขออวยพรให้พี่ให้น้องเฮานะครับ ได้เงินเดือนได้หลายเด้อพี่น้อง FC ปีใหม่นะครับ ได้แตะเอียได้หลายนะครับ <laughs> ใกล้ถึงตรุษจีนแล้วนะครับปีใหม่แล้วก็ ตรุษจีนต่อนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องเฮา เฮงเฮงปังปังรวยๆครับ